ในวันลงเสียงประชามติวันที่ 7 สิงหาคมมีความวุ่นวายเกิดขึ้นหรือไม่เพราะว่า
ขณะนี้ได้รับการติดต่อจากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท
เรื่องร่างรัฐธรรมนูญนะครับถูกโฟกัสไปในพื้นที่ภาคเหนือ
ทาง
ที่
รัฐบาลก็เชื่อว่าโค้งสุดท้ายประชามติจะมีความพยายามปั่นป่วนแล้วก็บิดเบือนเนื้อหามาก
ลำปาง
นอกจากความตื่นเต้นที่ไปเจอรัฐธรรมนูญปลอมบิดเบือนกัน
ยิ่งขึ้น
จะว่าโกงประชามติก็ได้นะ
ใช่ครับ
ว่าการลงประชามติเนี่ยนะครับคือการให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ มาลงมติในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ได้รับแจ้งมาว่ามีคนนั่งแท็กซี่ แล้วบอกว่าการไปประชามติครั้งนี้ไม่ต้องไปหรอก ถ้าไปหรือจะไปผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะ
หว่างนี้แหละค่ะทุกคนก็เลยมีการตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนักวิชาการว่าตกลงแล้วเนี่ยมัน น่าเห็นชอบแค่ไหนมีมาตราไหนหรือว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจโดยเฉพาะคำถามพ่วงท้ายนี่แหละค่ะ
คำถามอันนี้ก็มี keyword อยู่3คำคือ1การปฏิรูปประเทศ
ครับ
ยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
2 5 ปี 3ให้รัฐสภา
สสว
สกเลือก เห็นชอบกับนายก
ส่วนเรื่องคำถามพ่วงที่ว่าจะให้สวเข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกนายกประเด็นที่สำคัญคือว่าแล้วใครล่ะจะเป็นคนเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คสช.ยังไม่มีคำตอบชัดเจนให้กับสังคมค่ะ
จริงๆแล้วคำว่าประชามติมีความหมายว่าอย่างไรครับ
ประชามติหมายถึงการนำร่างกฎหมายหรือนโยบายที่สำคัญของรัฐไปให้ประชาชนลงเสียงเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกระบวนการนี้ถือว่าเป็นประชาธิปไตยทางตรงรูปแบบหนึ่งที่นำมาเสริมประชาธิปไตยตัวแทนในรูปแบบรัฐสภาครับ
แล้วการทำประชามติในครั้งนี้เราจะได้ยินเกี่ยวกับคำว่าคำถามพ่วงเข้ามาด้วยไม่ทราบว่าคำถามพ่วงจริงๆแล้วคืออะไรครับ
ต่อเรื่องคำถามพ่วงครับมีอยู่หนึ่งข้อเสนอโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และหากประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นชอบก็จะมีการนำเนื้อหาในส่วนนี้ไปแก้รัฐธรรมนูญในเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีครับเข้าใจง่ายที่สุดก็คือว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะให้สวไปร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีกับสสแต่ต้องอย่าลืมว่าสววาระแรก5ปีเนี่ยคสช.เป็นคนเลือกเข้ามาครับในเชิงการปฏิบัติเนี่ยสวชุดแรกเนี่ยจะสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้2สมัยก็คือในอายุรัฐบาล2ชุด8ปีแต่ว่า จริงๆแล้วหากมีการยุบสภาเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดแรกหรือชุดที่2เนี่ยสวชุดนี้เนี่ยจะเลือกนายกได้มากกว่า2ครั้งครับ
สรุปว่าถ้าให้สวที่สรรหาโดยคสช.ไปรวมคะแนนเสียงกับสสเพื่อร่วมกันเลือกนายกเนี่ย เท่ากับเป็นการยอมรับว่าทางคสช.เองก็อาจจะมีอิทธิพลต่อการเลือกนายกได้ใช่หรือเปล่า
มันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ เพราะว่ารัฐสภาเนี่ยมีทั้งหมด 750 คน แบ่งเป็นสสเนี่ย500 คน สว 250 คน ถึงสวทั้ง 250 คนเนี่ยจะมีเสียงเป็นเอกฉันท์ก็ตาม ก็ยังต้องการเสียงสสอีก 126 เสียงเป็นอย่างต่ำ และในภาคการเมืองครับ มันเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะไปเลือกคนอื่น นอกจากรายชื่อ 3 รายชื่อที่ตัวเองเอาไปหาเสียงกับประชาชนไว้เมื่อตอนที่หาเสียงเลือกตั้งอะครับ
ในฐานะตัวแทนคนไทยทุกคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงประชามติในครั้งนี้นะครับ อยากจะทราบว่าการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงในครั้งนี้ จะมีผลอย่างไรต่อการเมืองไทยและก็ตัวเราต่อไปในอนาคตครับ
น้องมีความตื่นตัวทางการเมืองดีมากครับ เพื่อที่จะรู้ว่าเราได้อะไรหรือเสียอะไรหากรับหรือไม่ได้รับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ พี่ขอเชิญชวนร่วมเวทีความคิดของกลุ่มพลเมืองเสวนาในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ที่ม.ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ เวทีนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาหลักๆโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของประชาชน และก็เนื้อหารายละเอียดเกี่ยวกับคำถามพ่วงรัฐธรรมนูญครับทุกข้อข้องใจทุกคำถาม จะได้รับคำตอบจากเวทีนี้อย่างแน่นอน
ไม่ทราบว่าเวทีนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
เวทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นเวทีสำหรับคนรุ่นใหม่ เราถึงตั้งชื่อให้เข้ากับทีมคนรุ่นใหม่ครับ เวทีนี้ชื่อว่าเวที บ่องตรงประชามติเทไม่เท
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเวทีบ่องตรงประชามติเทไม่เทครับ
อีกครั้งครับ
บ่องตรงประชามติเทไม่เท
โอเคครับ
ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานเสวนา บ่องตรงประชามติเทไม่เท ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2559 ณ ห้องประชุมประกอบหุตะสิงห์ อาคารอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ เวลา 9:30 น.ถึง 15 นาฬิกาค่ะ แล้วพบกันนะคะ
แล้วเทไม่เทครับ
ทำไมจะให้ผมลาออกใช่ไหม ผมไม่ออกอ่ะ ผมเป็นคนกำหนด กติกาของผม